ชาวเน็ตตาลุกวาว หลังเห็นฉากวาบหวิวของคิมซูฮยอนในซีรีส์เรื่องใหม่ สมกับเป็นซูเปอร์สตาร์ที่มีค่าตัวแพงที่สุดในเกาหลีใต้ตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แถมฝีมือการแสดงที่สมค่าตัวจริงๆ สำหรับคิมซูฮยอนที่ตอนนี้มีซีรีส์เรื่องล่าสุดอย่าง One Ordinary Day เป็นซีรีส์แนวอาชญากรรม กฎหมายและเลือดขวัญ นอกจากฉากแรกจะเป็นฉากเลิฟซีนที่ดุเดือดที่ทำเอาหลายคนถึงกับฮือฮากันไปตามๆกัน ในตอนที่ 3 คิมซูฮยอนได้เล่นฉากเปลือยเมื่อต้องอาบน้ำในเรือนจำบอกเลยว่าฉากนี้นั้นเขาได้แสดงถึงสปิริตเล่นจริงถอดจริง ไม่ใช้ stand-in เรื่องย่อของ One Ordinary Day เป็นเรื่องราวของคิมฮยอนซู และบทโดยคิมซูฮยอน นักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่มีชีวิตผกผัน กลายเป็นผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมหญิงสาวรายหนึ่งในชั่วข้ามคืน และได้รับความช่วยเหลือจากซินจงฮัก รับบทโดยซากึงวอน ทนายความเพียงคนเดียวที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเขา ทั้งคู่ต้องเผชิญกับกระบวนการยุติธรรมที่โหดร้ายและไร้ความปราณี ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร จะเข้มข้นแค่ไหน ลองไปติดตามในซีรีส์ได้เลยครับ